สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขธูปจากเรียงเบอร์งวดวันที่1กรกฎาคม ให้เลขเด่น 2 6 1 นำเลขเด่นเลขธูปจากเรียงเบอร์จัดเป็นชุด2ตัว 1 2 1 6 2 6 พิชิตชัยงวดวันที่1กรกฎาคม ให้เลขเด่น5 7 1 4 6 ในงวดวันที่16มิถุนายน เลขเด่น 9 2 เข้า2ตัวล่าง นำเลขเด่นพิชิตชัยจัดเป็นชุด2ตัว 1 4 1 5 1 6 1 7 4 5 4 6 4 7 5 6 5 7 6 7 โค้งสุดท้ายงวดวันที่1กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 5 8 เลขชุด2ตัว 5 1 5 4 5 6 5 7 8 1 8 4 8 6 8 7 เลขชุด3ตัว 9 5 4 2 5 7 0 8 4 6 8 7 ระวังชุดเบิ้ล 5 5 8 8 ล่างให้เด่น4กับ9 ชุด2ตัวล่าง 4 2 4 3 4 5 4 8 9 2 9 3 9 5 9 8 ระวังชุดเบิ้ล 4 4 9 9 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ